เชิญเชิญด้านในนะครับด้านในว่างครับด้านในว่างเลยนะฮะ เทศบาลเมืองท่าผายินดีต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลเมืองจันทนิมิตรนะครับ ทานอาหารด้านล่างเลยนะครับพิธีการเนี่ยพิธีการต้อนรับเราจะเริ่มตั้งแต่อยู่กันหมดทุกชั้นนะครับทั้งหมดห้าชั้นนะครับถ้าใครไปห้องน้ำนะครับมีทุกชั้นนะครับจะได้ไม่ต้องไป
อะไรถนนข้ามข้ามสะพานลอย นะฮะรถอะไรตรงท่าเรือเกี่ยวสะพานร่วงมาทั้งสะพาน ได้สิบสิบเอ็ดลูกใช่ไหมโอ้โหมาแบ่งกินกันจากเมืองจันทร์อุตส่าห์แบกทุเรียนมาให้พร้อมทั้งเสื่อ พร้อมทั้งอะไรผลไม้นะครับเป็นธรรมเนียมนะครับก็ขอขอบคุณท่านนายก เป็นอย่างสูงไว้โอกาสนี้นะครับส่วนผมเองนะก็เมื่อกี้ก็บอกว่าถ้าใครขึ้นมาร้องเพลงได้คนละสองร้อยยังไม่มีมีเด็กๆขึ้นมาร้องนิดๆหน่อยๆยังไม่มีใครขึ้นมาร้องเพลงเลยแต่ว่าหยิบคนละถุงพอนะฮะหยิบอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยนายกเหมาไว้ให้เนี่ย นะครับ เหมาไปหมดไม่หลายตังค์เลย มีทั้งอะไร กลับไปนะครับ นะครับโอ้ท่านนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเอาไปกินกลางทางนะครับท่านนายกสมจิตก็เป็นห่วงเอาไปกินกลางทางดีไหมเพื่อนดีไหมโอ้โหลุงเปี๊ยกป้าลุงเปี๊ยก
ดีอัญมณีมากเหลือเสือจันทบูรณ์สมบูรณ์ธรรมชาติพระเจ้าตากสินมหาราชรวมญาติคู่ชาติที่จันทบุรีนะครับรับที่อบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองซึ่งเห็นได้จากการแจกรางวัลนะฮะเรียกว่าได้กันทั่วหน้าเลยนะครับช่วงนี้เรามารู้จักกับเทศบาลเมืองจันทนิมิตของเราแบบคร่าวๆนะครับเทศบาลเมืองจันทนิมิตของเรานะครับก็มีพื้นที่ไม่มากไม่น้อยนะครับหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง ตารางกิโลเมตรครับแบ่งการปกครองออกเป็นเก้าหมู่บ้านสิบเอ็ดชุมชนครับประชากร ครับ นายประวิตรศรีสุขวรคุณมากราบขอบคุณนะครับทางเทศบาล
ครับก็ก่อนอื่นก็เรียนนายกสมยศ ท่านรองนายก ท่านประธานสภาท่านสมาชิกสภา ท่านปลัดเทศบาลยาในวันแรกนะครับ แล้วก็ไปที่ชัยนาทหนึ่งคืน
นะครับเป็นเสือของราชินีนะครับเป็นเสือที่สมเด็จพระนางเจ้าพระ ครับผม เสือจันทบูรณ์ครับ เสือกกครับ
เอาโยนมาเลยโยนมา อันนี้ไม่ใช่ลูกเดียวนะเป็นตัวอย่างหรือว่า
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางท่านนายกนะครับ ครับ